ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียรแชร์แนลนะครับ นะครับ ที่เมื่อวานที่เราทาสีไปนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้เนาะ นี่ประตูรั้วก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ สีที่ผมเอามาทา ที่เสากับคานนะครับ ก็จะเป็นสีนี้ จริงๆแล้วผมไป หา สีมา ที่จริงผมอยากจะได้อีกสีหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางร้านมันไม่มีก็เลยเอาสีนี้ไปก่อน นี่เพิ่งจะทานะครับนี่ จริงๆแล้วผมอยากได้สีแบบนี้นะครับนี่ สีแบบนี้ นี่นะครับ โทนสีแบบนี้ นะครับ ท่านผู้ชม คิดว่ายังไงบ้างครับ สีนี้กับสีส้ม กับสีเขียวแล้วก็สี เขาเรียกว่าสีอะไร สีครีมนะ สีครีมใช่ไหมตรงเนี้ยสีครีมใช่ไหม อันนี้เขียว เขียวที่จริงที่ผมบอกว่าผมอยากได้อีกสีหนึ่ง ก็ไม่ได้อันนี้ก็คือ เป็นตะแกรงสีนี่เราเอาใช้สีส้มนะครับสีส้ม ก็ประตูรั้วก็เป็นสีส้มนะครับ นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ นี้ผมก็เริ่มทา เมื่อกี้นี่นะครับ เพิ่งจะทาไปเมื่อกี้นี่เอง นี่นะครับ ก็ ก่อนทาเราก็เอา เทปนะครับเทปย่นเขาเรียกว่าเทปย่นใช่ไหม2 นิ้วเอามา กันไว้เพื่อไม่ให้สีเลอะ ไปติดกับตะแกรงฉีกนะครับเดี๋ยวมันจะเก็บยาก นะครับ ลักษณะแบบนี้แหละ นะครับถ้าใครที่จะทาสีเองนะครับ ถ้าเป็นรั้วบ้านของตัวเองเนาะ ก็เอาอย่างนี้เลยนะครับ ทาไป ประหยัดค่าใช้จ่ายครับ อันไหนที่เราทำได้ก็น่าจะทำเองเลยนะครับ ไม่งั้นมันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ เดี๋ยวนี้ค่าแรง วัน500เขาไม่เอากันแล้วนะครับ ค่าแรงก็เป็นวัน600แล้ว นะครับ600 600นี่คือช่างที่เป็นงานแล้วนะครับไม่ใช่ลูกมือนะ แต่ลูกมือนี่ก็ตกอยู่วัน450ถึง500อะครับ450ถึง500แต่ช่างนี่600แล้วนะครับ นี่ที่บ้านนอกเรานะครับที่บ้านผมอะ ผมถึงต้องมาทาสีเองไงครับ ถ้าเราทาสีเองมันก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายของเรา ไปเยอะนะครับ ไม่ว่างานปูนงาน นี่ก็เห็นที่ประกาศขึ้นค่าแรงกันไม่ใช่ครับ เห็นรัฐบาลหรืออะไรประกาศขึ้นค่าแรง ก็น่าจะเป็นจริงมั้ง แต่ค่าแรงนี่มันขึ้นไปก่อนแล้วนะผมว่า ค่าแรงคนแถวบ้านนี่เขาเห็นเขาขึ้นกันก่อนแล้ว ถ้างั้นเราจ้างเขาเขาก็ไม่ไปนะครับ เขาไม่ไป เขาบอกไม่คุ้ม นะครับไหนจะค่าอาหารไหนค่าอะไร ค่ารถค่าลาเขาน้ำมันรถเขา มันก็ ถ้าว่าไปมันก็ถูกของเขานะครับ ค่าใช้จ่ายมันขึ้นน้ำมันก็แพงนะครับ น้ำมันลิตรก็หลายตังค์แล้ว ถ้าเขาไปอย่างเขาไปทำงานไกลๆเนี่ยถ้ามันทำงานอยู่ในบ้านก็โอเคอยู่พอรับได้นะ แต่พอถ้าเราไปทำงาน ต่างบ้านต่างเมือง หรือว่าต่างอำเภอนะครับ ถ้าเป็นต่างอำเภอมันก็จะ ค่าแรงก็เยอะ นะครับ นี่ผมจะทาด้านหน้านี่ด้านหน้าบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ ด้านหน้าบ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทาไอ้ ตรง ข้างๆบ้านนะครับอันนั้น คืองานที่ใกล้ตาครับ งานใกล้ตาทำไปก่อน นะครับ งานไกลตาก็เอาทีหลัง นะครับ ที่ผมทำบางทีผมไม่ถ่าย ตอนทำให้ดูนะเพราะว่ามันไม่มีใครจับกล้องให้ครับ มันก็ <laughs> ดูยากไป เราทำคนเดียวนะครับ เราทำคนเดียว ถ้ามันไม่มีคนจับกล้องก็บางทีกล้องก็สั่นอะไรไปเนี้ย มันก็จะไม่เหมาะ นะครับ นี่ เนี่ยเทปที่เรา มาแปะกันไม่ให้มัน ล้นออกไปนะครับ บางทีสีมันจะแลบออกไป ข้างๆนะครับ มันก็จะดูไม่สวยแล้วเรามาเก็บที่หลังมันเก็บยากอะครับ ต้องเอาสีหาสีมาเก็บอีก นี่ผมเพิ่งทาสีเสร็จไปเมื่อวานเนี่ยครับ เพิ่งทาเสร็จไปเมื่อวาน วันนี้ก็พอดีไปหาซื้อสี ที่ตัวเองต้องการก็ไม่ได้นะครับ หาซื้อสีที่ตัวเองไม่ต้องการไม่ได้ ก็เลยสีใกล้เคียงก็เอาละ เนี่ยครับ ดูลักษณะมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมว่าไงครับถ้าท่านว่าสวยก็สวยนะ <laughs> แต่ว่าถ้าจะให้ถูกใจผมก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ นี่เพราะด้านนี้ครับผม ด้านฝั่งนี้ผมจะเก็บที่หลังผมจะเก็บฝั่งนี้ก่อน นะครับฝั่งนี้ให้เสร็จ ดูฟ้าฝนก็มาแล้วนะครับ มันแล้งมานานแล้วนะครับ เนี่ยแต่วันนี้มันมาครึ้มมาแบบนี้เลยนะ เนี่ย ลักษณะแบบนี้คงจะตกอะครับ ทั่วทิศทั่วทางเลย นะครับ ทั่วทิศทั่วทาง ทั่วไทย <laughs> พอดีมาอยู่บ้านก็ได้มา ดูแลบ้านหน่อยหนึ่งครับเนาะ มาดูได้ดูแลบ้านของเรา ว่าจะเอาแบบไหน ผมทิ้งบ้านเป็น 10-20 ปีนะครับ ตอนนั้นก็ มีภารกิจเยอะส่งลูกเรียนหนังสือด้วย นะครับ แล้วก็ดูแลแม่ด้วยเพราะว่าแม่อายุเยอะแล้วไม่มีใครดูแลก็ต้องส่งเงินส่งทองตอนนั้นแกยังเดินสะดวกเดินไปไหนมาไหนได้ก็ส่งเงินส่งทองให้แก แต่ช่วงนี้แก ไม่ค่อยนั่นละเดินไม่ค่อยได้ละ อายุ80กว่านะครับ82 83แล้ว2482นะครับแม่ผม นะครับเกิดปี2482นะครับ ก็คืออายุเยอะแล้ว อายุ80กว่านี่มันก็ยัง ขนาดเราอายุ แค่ 50-60นะผมอายุ60กว่านั่น ก็ยังลำบากเลยนะครับ อย่างท่านอายุเยอะแล้วก็ การใช้ชีวิตมันก็ลำบากครับ ก็ไม่เหมือนเราเนาะ เราก็ยังอายุน้อยอยู่ น้อยนะแต่เยอะนะ <laughs> 62 ปีแล้วจะขึ้น63แล้ว นะครับ จริงทำงานกำลังสนุกนะครับ ทำงานกำลังสนุก มันได้ คือเราทำงาน ผมทำงานไปทำงานนะครับแต่ก่อนก็ทำ ไอ้เกี่ยวกับ งานทางราชการบ้างแล้วก็ ผันชีวิตกลับมาเป็นทำงานเกี่ยวกับช่างไฟ นะครับ ผันชีวิตมาเกี่ยวกับช่างไฟ ก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มดีขึ้นมาครับ นี่ <laughs> ฝนจะลงแล้ว ก็ทำไปก่อนนะครับเนาะ ยังมีกำลังก็ทำไปก่อนนะครับ ใครๆที่ทำงานที่ยังมีกำลังเหลือเฟือก็ทำไปก่อนนะครับ ช่วยพ่อช่วยแม่นะครับ ทำงานไปก่อน พออายุเยอะแล้วตัวเองก็จะได้มีเงินมีทองเอาไว้กิน ตอนเฒ่าคนแก่ด้วย <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าให้ใครนะครับ มันเป็น วัฏจักรนะครับ มันเป็นวัฏจักรของคน นะครับ ตอนที่หนุ่มๆคนเฒ่าคนแก่เขาบอกให้รีบหาเงินนะลูกเต้า เดี๋ยวพอ โตขึ้นมาแก่ตัวขึ้นมา จะไม่มีใครมาเลี้ยงดูเรานะ คนเฒ่าคนแก่เขาสอนไว้ นะ คนที่มีลูกมีครอบครัวก็จะลำบาก เขาสอนไว้ก็ถูกของเขานะครับ คนอายุเยอะเขาก็สอนลูกอย่างเงี้ย เพราะอะไร เพราะว่า อย่างจะให้ท่านมาเลี้ยงดูเราเหมือนเด็กมันก็ไม่ได้นะครับเนาะ ท่านก็อายุมากแล้ว ท่านก็ต้องการ ให้พวกเราเนี่ยไปดูแลท่านเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ว่าให้ใครนะครับ คือผม พ่อแม่เขาสอนมาแบบนี้นะครับ พ่อแม่ได้สอนพวกเรามาแบบนี้ว่า พออายุเยอะขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่มีเงินมีทองเก็บไว้นะมันจะลำบาก นะครับ ต้องถ้าจะเก็บก็คือเก็บช่วงนี้ นะครับ จะได้เปล่านอกรถ เอา ไว้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่า ฝนมันก็ใกล้จะลงแล้วผมก็ต้อง รีบทำนะครับ รีบทำให้จบ เพราะว่าช่วงนี้มัน แห้งแล้งมานานนะครับ ชาวนาคงจะได้ ลงนาลงทำ เกี่ยวกับหว่านกล้าหว่านอะไรข้าวเนี่ยครับ เพราะว่าเห็นไถกันลืมๆแล้วตอนนี้ นะครับ ไถตากดินตากอะไรกันแล้ว สำหรับคลิปนี้ช่องเสถียรแชร์แนลก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปของเรานะครับ เพราะว่ารั้วนี่คงจะจบด้วย ไอ้ทาสีนี้แหละครับ สีเขียวนี่แหละ ก็จบนี้ ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพราะว่า ช่องเสถียรแชร์แนลนะครับ เพิ่ง ก่อร่างสร้างตัวมาไม่นานนี่เองนะครับ ก็ ขอให้ท่าน ผู้ชมที่มาชมเรานะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ